สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใครที่กำลังจะเดินหน้าเข้ามาขอคบคุณเป็นแฟนค่ะ การดูดวงนี้นะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูนะคะว่าใครที่จะเข้ามาขอคุณคบคุณเป็นแฟนนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะวันนี้ไม่มีราศีนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ อาจจะเป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะ สี่ถ้วย สองไม้ The High Priestess Six of Swords เก้าดาบ ใครที่จะเข้ามาขอคุณคบคุณเป็นแฟนนะคะเขาคนนี้ เป็นคนที่ มีประเด็นกับคุณได้นะ เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่นะคะเขาอาจจะเคยเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รู้นะคะเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกเก่งนะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ไปพร้อมกับคุณแล้วนะคะเขาแอบส่องแอบมองคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆ ได้นะสองไม้นะคะเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้ เขาอยากจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะคุณมีปัญหามีประเด็นกันมีความไม่เข้าใจกัน เขาจะมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ สี่เหรียญ Six of Wands สามเหรียญ แปดดาบ King of Cups เขาคนนี้นะคะมีความรักความรู้สึกดีที่จะมอบให้กับคุณ เขาไม่สามารถ move on จากคุณได้ เขาคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะ ยังคง ติดอยู่ในห้วงของความไม่สามารถ move on ได้ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาไปได้เลยนะคะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อยากจะเป็นสามเหรียญนะอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับมาหาคุณนะคะ เขาแอบหวงแอบหึงคุณอยู่นะสี่เหรียญ แอบส่องมองคุณแล้วก็แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ด้วยนะคะ เขาคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะหกไม้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะมีความเป็นผู้นำเขาอยากจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ10ดาบ เจ็ดไม้ The Sun แปดไม้ Six of Swords เขานะคะ ตอนนี้เขาเจ็บเขาเสียใจนะคะกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา การที่คุณและเขาอาจจะนิ่งเงียบกันไปแล้ว แต่เขาเสียใจนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนตอนนี้เขา อยากจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคย move on จากคุณไป หรือคุณอาจจะเคยหันหลังให้เขาไปนะคะ แต่ตอนนี้เมื่อเวลาที่เขาไม่มีคุณอยู่เคียงข้างแล้ว เหมือนเขาได้เข้าใจตัวเอง ได้รู้หัวใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณคือความสุขของเขา คุณเป็น The Sun ของเขา คุณเป็นความสดใสของเขานะคะ ที่เขาได้รู้หัวใจตัวเองนะคะว่า คุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเขา รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของคุณทำให้เขาเกิดความสุขนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอาจจะติดต่อมาหาคุณในเร็ววันนี้นะคะ เวลาสำคัญ สิ่งใหม่ พูดไม่ออก อธิษฐาน ร่มรื่น เขานะคะ เวลาอยู่ใกล้กับคุณนะคะ หรือว่าแอบส่องแอบมองคุณ เขารู้สึกว่าเป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะ คุณเหมือนเป็นบ้านให้กับเขานะคะ อบอุ่นหัวใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับคุณ แต่ว่าเขามีความประหม่านะคะ เวลาได้เจอคุณอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองได้นะคะ แต่เขาก็อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อเป็นสิ่งใหม่ให้กับคุณ หากเขามีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาก็พร้อมที่จะเติบโตและเรียนรู้นะคะ เป็นสิ่งใหม่ให้กับคุณให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่สดใสแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาอาจจะมีการอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ บางท่านอาจจะอธิษฐานกับพระพรหมได้นะคะ เขารู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับเขานะ เขาอาจจะต้องมีการทำบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้แล้วนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านใดเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับนี้ สวัสดีค่ะ